จารย์โจจอมวางแผน พอดแคสต์สาระความรู้ด้านเศรษฐกิจ การเงิน การลงทุนในแบบอาจารย์ บอกเล่าในแบบคนธรรมดา เพราะความไวคือหัวใจของโลกการลงทุน และนี่คือ Quick Take เล่าสั้นๆ ทันท่วงที
สวัสดีครับสำหรับจารย์โจจอมวางแผนพอดแคสต์ Quick Take ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสยดสยองของตัวเลขเงินเฟ้อในอเมริกานะครับ ที่ต้องบอกว่า CPI หรือตัว Consumer Price Index ของเดือนตุลาเนี่ยมันขึ้นไปถึง หกจุดสอง เนาะจากที่คาด ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นขนาดคาดไว้สูงแล้วถูกไหม ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของจริงขึ้นไปสูงกว่าอีกคือ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ และนั่นเป็นการที่เป็นตัวเลขที่สูงสุดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือในรอบ สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันสูงเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หก เดือนติด ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดา แล้วก็โหดร้ายมากๆนะครับ ต้องบอกว่าปกติธนาคารกลาง ไม่ว่าจะเป็น FED หรือเป็นธนาคารแห่งประเทศไทย Bank of Thailand บี โอ ที อะไรก็ตามครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี target ในเรื่องของการคุม inflation ด้วย หรือเงินเฟ้อด้วยเนาะ ว่าไม่อยากให้เกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมครับ หลายๆคลิปในช่องจารย์โจจอมวางแผน อธิบายไปตลอดเลยว่าเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่ดี เพราะเงินเฟ้อหมายถึงอะไร หมายถึงเศรษฐกิจมีการเติบโต มี demand มากกว่า supply มี demand ในการซื้อของเติบโตขึ้นได้ ในเศรษฐกิจลักษณะนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของตรงข้ามกับเงินเฟ้อคือเงินฝืดหรือ deflation อย่างนั้นเงินฝืดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะเศรษฐกิจไม่เติบโต ไม่มีการเอาเงินมาลงทุน ไม่มีการขยับขยายอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเงินเฟ้อดีกว่าเงินฝืด inflation ดีกว่า deflation เพียงแต่ว่าต้องไม่มากเกินไปเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันต่อครับ ถามว่าทำไมตลาดหุ้นหรือตลาดการลงทุนทั่วโลกถึงตกใจมาก คือต้องบอกงี้ก่อนครับ ตอนแรกเนี่ย FED ก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นเงินเฟ้อแค่ช่วงสั้นๆ หรือที่เขาใช้คำว่า transitory คือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน อย่าลืมว่าเราปิดเมืองกันมาตั้งนานถูกไหมครับ พอมีการเปิดเมืองก็กลับมาใช้ชีวิตต่างๆนานา เขาก็มองว่า เฮ้ย มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แต่ที่ไหนได้ผ่านมา ห้าหก เดือน ตัวเลขไม่ลดเลยครับ แถมล่าสุดยังเพิ่มขึ้นอีก แล้วตอนนี้มันไม่ใช่กระจุกอยู่แค่ในพวกอุตสาหกรรมของการเปิดเมืองอะ แต่มันลามไปที่ภาคการผลิต ราคาน้ำมันต่างๆปรับขึ้นไปหมดเลยครับ ดังนั้นตอนนี้เลยเกิดเสมือนเป็นภาวะที่แบบเฮ้ยตลาดช็อกกันอะ ว่ากลัวเอาไม่อยู่เงินเฟ้อแบบเนี้ยเอาไม่อยู่แน่ๆ นะครับกูรูหลายๆคนที่มีชื่อเสียง ก็เริ่มจะออกมาบอกแล้วครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องชั่วคราวแล้วนะ FED ต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วครับ และสิ่งที่คนกำลังจะกลัว มันคือสิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ครับ การที่เงินเฟ้อมากขึ้นหมายถึงอะไรครับ เงินอยู่ในระบบมากจนเกินไปถูกไหมเพราะธนาคารกลางจะมีกลไก สำคัญอันหนึ่งก็คือเขาพยายามจะลดเงินลงทีนี้ลดยังไงได้บ้างล่ะ ยังจำได้ไหมครับ ในคลิป ของช่องจารย์โจจอมวางแผน ผมเคยอธิบายว่า inflation หรือเงินเฟ้อกับ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมันสัมพันธ์ยังไงกับตลาดหุ้น อยากให้ทุกคนที่ติดตามลองย้อนกลับเข้าไปฟังและดูซึ่งนั้นเป็นคลิปที่มี ภาพค่อนข้างชัดเจนครับ อยากให้ไปดูความสัมพันธ์กับมันก่อน นะครับ เพื่อเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทีนี้เนี่ย เหมือนที่ผมบอกไป เขาสามารถลดจำนวนเงินในระบบได้โดยอะไรอันแรกอย่าลืมครับว่าตั้งแต่ตอนที่เกิดปัญหาโควิดขึ้นมา FED หรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะทำ คิว อี Quantitative Easing หรือดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายแล้วเขาอัดเงินเข้าไปอัดเงินเข้าไปนั่นเป็นสาเหตุที่ผมบอกเสมอเลยว่าเอ๊ะทำไม เศรษฐกิจ ย่ำแย่ปิดเมืองกันสุดๆแต่ตลาดหุ้นหรือตลาด ตราสารต่างๆขึ้นพร้อมกันทำ all time high สวนทางกับสภาพเศรษฐกิจซึ่งคลิปนี้สำคัญมากๆครับผมเคยทำคลิปเอาไว้ที่เป็นภาพจริงๆเป็นภาพคลิปอะครับไม่ใช่แค่พอดแคสต์เอาไว้ในช่องจารย์โจจอมวางแผนด้วยนะครับนั่นก็คือคลิปที่มีชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกทำ all time high สวนทางกับสภาพเศรษฐกิจเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นนะครับและสาเหตุคืออะไรสัญญาณเตือนภัยคือตอนไหนซึ่งสำคัญมากตอนนี้เพราะสาเหตุเรารู้ไปแล้วแหละแต่สัญญาณเตือนภัยเนี่ยเราต้องจับตามองกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ FED ยัดเงินเข้ามาอัดเงินเข้ามาทำให้สภาพคล่องมันเยอะจนล้นจึงทำให้ เงินมันไหลไปทุกที่ทุกทางเลยครับ แล้วราคาทุกอย่างก็เฟ้อขึ้นหุ้นขึ้นทั่วโลกทั้งที่เศรษฐกิจไม่ได้ดี ถูกไหมครับ ตราสารอื่นๆมันมีไม่บ่อยหรอกครับที่ทั้งพวกทองคำพวกหุ้นพวก เอ่อ คริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นไปได้พร้อมๆกัน ปกติแต่ละสินทรัพย์มันจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ไปทางเดียวกันขนาดนี้ โดยเฉพาะทองคำกับหุ้นแบบนั้นถูกไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอ่ะกลับเข้ามาที่ประเด็นของเรา ว่าแล้วเขาจะลดได้อย่างไรบ้างเงินในระบบ อันแรกทุกคนรู้ไปแล้วว่าเขาประกาศแล้วล่ะครับว่าเขาจะลดวงเงินของ คิว อี ก็คือลดวงเงินที่จะยัดเงินหรือใส่เงินเข้าไปในระบบตามสเต็ปเนาะ อันที่สองคือการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งตอนแรกเขาคาดกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปีหน้าและปีต่อไป แต่ตอนนี้ความคิดในตลาดเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ขึ้นในปีหน้าและปีต่อไป แต่จำนวนครั้งของการขึ้นอาจจะถี่ขึ้นด้วย ปกติ FED หรือธนาคารกลางต่างๆ จะใช้กลไกในการขึ้นหรือลดดอกเบี้ย ครั้งละ ยี่สิบห้า บี พี ยี่สิบห้า บิป หรือ ยี่สิบห้า basis point หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ในทางเศรษฐศาสตร์ในทางการเงินเราชอบเรียกว่าเป็นกี่ basis point ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คือ ยี่สิบห้า basis point หรือ ยี่สิบห้า บิป นั่นเองนะครับ ลักษณะนี้ ทีนี้เขาก็อาจจะเพิ่มดอกเบี้ยได้เร็วขึ้น แล้วก็ถี่ขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเวลาขึ้นดอกเบี้ยถามว่ากลไกมันคืออะไร เอาก็แน่นอน ถ้าดอกเบี้ยสูง การกู้มาลงทุนต่างๆ มันก็มีต้นทุนที่แพงขึ้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาวะความร้อนแรงของเศรษฐกิจหรืออะไรพวกนั้นนะมันชะงักลงได้นั่นเองครับ แต่ผมมองว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่แค่การลด คิว อี แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ย แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือการลดขนาด balance sheet ครับ เรามองภาพอย่างนี้ครับ มองภาพตามนะครับ วันใดวันหนึ่งถ้า FED ลด คิว อี จนเหลือแค่ศูนย์น่ะ แล้วเขาทำอะไรได้ต่ออ่ะ ก็คือเขาก็ไปดึงเงินกลับด้วยไงครับ ถูกไหม ดึงเงินที่เคยให้ไปกลับมาด้วย ผ่านกลไก การซื้อขายพวกพันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง ถ้าเขาดึงเงินกลับมานั่นหมายความว่า balance sheet หรือบัญชีที่แสดงสินทรัพย์และหนี้สิน ซึ่งก่อนหน้านี้พอเขาโยนเงินเข้าไป เขาก็ต้องเหมือน issue ตัวพันธบัตรรัฐบาลมา support การ issue พันธบัตรรัฐบาลมา support ก็หมายความว่าเขากู้เงินอยู่ถูกไหม ทำให้หนี้สินเขาเพิ่ม นั่นหมายความว่า balance sheet หรืองบดุลเขาเพิ่มสูงขึ้น ในวันนี้เขาทำกลับกัน ต่อไปถ้าเขาทำกลับกัน มันก็เป็นการลดขนาดงบดุลลงมา ให้มันกลับมาสมดุลมากขึ้น เพราะตอนนี้งบดุลของอเมริกาก็ขยายเอาขยายเอาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจาก liquidity ในตลาดที่มากเงินล้นจนไหลไปเก็งกำไรทั่วไปหมด จึงเกิดความเสี่ยงมากๆนั่นเอง และหลังจากนี้ต้องติดตามกันอย่างดีๆครับ โดยเฉพาะไม่อยากพลาด ข่าวสารข้อมูลหรือเรื่องที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินการลงทุนแบบฟังง่ายๆ ด้วยความรู้แบบอาจารย์ แต่เล่าให้ฟังในแบบคนธรรมดาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องจารย์โจจอมวางแผน และจะได้ไม่พลาด โอกาสในทุกๆสัปดาห์ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ